สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้ครูมวลชน มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เขามาโซนควายก่อนครับสิได้นำเรียนราคาควาย ให้ พ่อพี่น้องได้รับชมว่าราคาควายของตลาดหนองแกเฮามื้อนี้เป็นจังไดนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ควายก็มาหลายเติบแล้วครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลา6 โมง 6 โมง ครึ่งนะครับมื้อนี้มาฮอดแต่เช้า นะครับมาแต่เช้ามันมืดเฮ็ดบ่ทันได้ ก็สินำเรียนราคาควายให้พี่น้องได้รับทราบก่อนครับเข้าโซนควายก่อนครับ สวัสดีครับเปา
ให้ไปแล้วตัวเดียว
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน6258
ตัวเดียวอ่ะ
เอาต่อรองกันไปก่อนครับเด้อ <laughs> ต่อรองกันไปก่อนเดี๋ยว
แล้วก็1849
สวัสดีครับพ่อลุง
ครับสวัสดี
อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
อยากเท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูก
60,000
อยาก60,000
เออเพิ่นให้53,000อยู่
โอ้ครับครับเดี๋ยวให้ผมให้เบิ่งก่อนเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อน แม่ได้ทับอีกไป
ครับแล้ว 4 เดือนกว่าหรอ
โอ้ทับ4 เดือนกว่าแล้วครับ
5983
พี่น้องเบิ่งครับ เปิดไป60,000 บาทแม่ลูก
ไหนไหน
เอาถ้าเชื่อเมื่อได้ยินประกาศแล้วก็
ไปแล้ว
เคลื่อนรถด่วน
เปิดไป60,000 บาท นี่คือแม่มันนี่ลูก ลูกเธอลูกแม่ครับพ่อลุง ลูกเธอครับ ครับพี่น้องชมนี่แหละครับ แม่ลูก แม่ทับแล้วครับแม่ทับแล้วได้4 เดือน นะครับ เปิดไป60,000 บาท พี่น้องสนใจเบิ่งเอาครับ ต่อรองได้เนาะพ่อลุง
ครับ
โอ้ต่อรองได้เอาพี่น้องสนใจมาตลาดหนองแกครับเอาฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
082
082
607
607
8628
8628จากไสครับพ่อลุง
จากอาสมาศ
มันหมานะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
3,500ราคา23,500จับไปเลย ผู้อักษรเสือสีแดง
เบิ่งครับเบิ่งไปเรื่อย
เอาได้ยินประกาศแล้วก็ให้จูงคุ้ยมา ทางด้านทิศใต้ของผู้การเด้อ จูงคุ้ยมาทางด้านทิศใต้ของผู้การ ผู้บูสอเสือสีแดงครับ 23,500
สวัสดีครับลุง
จำไม่ร้อยหนึ่งนะ
ได้มายังโตครับพ่อลุงมัน
เอาเจ้าของคุ้ย
โอ้ยหลายตัวอยู่แม่นเบิดเลย
แม่นเบิดแองเจงมาจากไสครับ
จากยโสพุ่นละ
โอ้จากยโสเนาะเอา นั่นนี่แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นแม่ลูก
เอาเปิดเท่าไหร่พ่อลุง
55
เปิด55พี่น้องเบิ่งลูกเถิงกับลูกแม่ครับ ลูกเถิงเปิดไป55,000ครับ เปิดไป55,000 พี่น้องในเมืองครับลูกเทิกครับ เปิดไป55,000ไปชม แม่ลูกเปิดไป55,000นะครับ ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ต่อรองได้
ตัวนี้เด้
ตัวนี้สองกว่านี่ละ
กลัวเท่าไหร่พ่อลุง
24
24ครับ แม่ขึ้นเถิกนี่ เถิกเถิกเถิกเอา แม่เถิก ตัวไหนอีกพ่อลุงออกมาแม่นหมดแต่ข้างหลังเจ้า โอ้ หมูนี่ก็แม่น โอ้ หลายหลายหลาย เอาน้ำเลียนราคาให้พี่น้องฟัง พวกนี้จะได้พวกนี้แม่ลูกคือกันตินี่ อันนี้แม่ไหนกับลูกไหนนี่
แม่ลูก
อันนี้เปิดเท่าไหร่นี่
54
54นี่ครับแม่ลูกนี่ครับเพิ่นเอามาหลายโพดครับเป็นพวงมาเลย <laughs> นี่พวกนี้เปิด54อันนี้เดียวคือลูกตัวนั้น
นั่นสาวนั่นสาว
สาวเท่าไหร่ครับนี่
25,000
25,000ครับเอาให้พี่น้องเบิ่งครับเพิ่นเอามาหลายมาจากยโสธร แม่นี่เด้อครับบรรลุงนี่
แม่นี่ว่า43
แม่นี่ว่าเปิด43ครับ
เอายายสีตัวเมีย
เปิด43เอาไล่ให้ไล่พี่น้องเบิ่งหมดซะหมดไปบัดนี่ นี่ก็แม่นบ่นี่ นี่เท่าไหร่ครับนี่30,000กว่า30,000กว่าครับตัวนี้ ตัวนี้เด้
ประมาณ32
32ครับเอาพี่น้องเบิ่งงัวกล้วยแม่ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอาเพิ่นเอามาหลาย พี่น้องจากยโสธรนำมาใส่พี่น้องทางเมืองเหรียญได้ซื้อกันครับ เอาพี่น้องสามารถมาตลาดหนองแกได้ครับ คือติดต่อได้ครับครับ เอาเบอร์โทรได้เอา
ครับ 082
082
7 87 13087
13087 จากยโสเนาะ
ครับยโส
มันหมานนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณมันหมานนะลุงเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
มันรู้จักกันมันได้เนาะครับเนาะพวกกล้วยนี่ผมว่ามาทางไหนครับ คนกันที่บ่สามารถ รับรองให้ครับนอกจากว่าเวลาซื้อขายครับคนนี้ดีรับรองให้ ว่ามาจากไหนครับคนขาย
สวัสดีครับเอาโอ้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 ตื่นกล้องตื่นกล้องแล้วไปว่าไรนะ ตื่นกล้องแล้ว
มันตื่นเซ็งจริง
โอ้ย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมีช่วงบ่ตื่นกล้อง
อันนี้เถิกคือเมียนี่
ตัวแม่ครับแม่นางทั้งสองครับ
ทั้งสอง
ครับ
เอาเปิดทีละตัวคือขายเป็นคู่เลย
ขายเป็นคู่ครับคู่นี้หกหาครับ
เปิดไป65สองตัวนะครับ แม่ทั้งสองตัว
แม่ทั้งสองตัวครับ
เอาแม่สาวหน่อยครับ
แม่สาวกับว่าน้อยนะครับ
บ่หน่อยปานใดไก่ที่ได้เซิงได้แล้วมันบ่นี่
กับว่านะครับกล้วยปีนี่ละ
กล้วยปีนะครับเนาะเปิดไป65คันแยกเด้ตัวเท่าไหร่
ตัวละ33ครับ
33
ครับ33,000
33,000 กันแยกตัวละ33,000ครับพี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับงามอยู่ครับกล้วยงามกล้วย
งามกล้วยงามเป็นตะเลียงอยู่ครับ
ครับกล้วย
เอาให้พี่น้องเบิ่ง
ราคาถูกอยู่ช่วง งานขาย40,000 50,000หมดละ
ครับผม เอาต่อรองหน่อยเนาะครับ
ครับก็ลองได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
087ครับ
087
2256
2256
256
256
ครับหอยย่ากรมราชไสครับ
จาก ห้อยย่ากรมราชสายกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
ครับครับ
มันมานะครับเอาเด้อสาธุ ผมขออนุญาต นำเรียนราคากล้วยพี่น้องฟังต่อไปครับบัดนี้
ช่วงนี้กล้วยพ่อซื้อพ่อเลี้ยงอยู่หรอก
ครับผม
มันฝนบ่ได้ตก
<laughs> อันนี้ของไผอีกสันนี่
ครับ
โอ้สวัสดีครับอันไอ้ ฮะ โอ้อันนี้แม่นเบิดที่พ่วงเนี่ย โอ้ โหหลายหลาย นะพี่น้องเพื่อนครับกล้วยกำลังเข้ามาครับ หลาย เอายางบ่ทันใดครับกล้วยหลายอยู่ ยางบ่ทันใดกำลังหาหมองยางไปอยู่ สวัสดีครับไอ้ ได้มาจากโตครับมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
มันตัวเดียว ผู้หรือแม่นี่
แม่ครับ
แม่ท้องไป
แยกลูกไปครับ
แยกลูกไปเปิดเท่าไหร่ล่ะ
44ครับ
เปิด44เอาพี่น้องเบิ่งครับ เปิด44เปิด44แล้วพี่น้องเด้อ
ใช่ครับเอาเรียบร้อยแล้วเคลื่อนเลยครับ
เปิด44,000ต่อรองหน่อยเนาะล่ะเนาะ
ต่อรองนิดหน่อยครับ
ต่อรองหน่อยนิดหน่อยเนาะเอาพี่น้องเบิ่งครับ
ไปทางเสร็จสารคามผ่านบ้านบาดไส้
พี่น้องเบิ่ง
เอาเวลากลับ
แข้งเบิ่งขาเบิ่งโต
รับงัวหน่อยไปนั่
ฝากเบอร์โทรนะลูก
061
061
493
493
0362
0362จากไสลูก
จากอุบลครับ
เอามันหมันเด้อล่ะเด้อสาธุ บ่ได้เงินเมียบ้านละมื้อนี้เฮา
ยังอยู่ครับ
เอาโชเฟอร์รถคันไหนครับต้องการใช้งัวเอามาก่อนด้วยการเด้อ เวลากลับนะครับต้องเวลากลับ คนที่ฝากงัวไว้ เอากลับน้ำครับ
สวัสดีครับพ่อลุง
ครับ
ตอนนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดยัง
อยากได้เท่าไหร่ดิ
ได้32,000
32,000
ครับ
ผู้คือแม่ครับพ่อลุง
เถิกค่อยเถิก
กล้วยเถิกเนาะอยากได้32,000ครับเปิด32,000เอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับเปิดไป32,000
ครับ
บาทต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ได้อยู่ครับ
โอ้ พ่อลุงไม่อยากใส่ครับ
คนท้องเขานี่
มาจากคนต้องเฮาเหลือเท่าไหร่เนาะ
ครับคนท้องนี่
เอา นะครับเปิดไป32,000ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ต่อดิ
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรได้ครับพี่น้องสนใจพ่อลุง
ฮะ
ฝากเบอร์โทรได้ครับ
เบอร์โทรใส่
เบอร์โทรพ่อลุงไหม
บ่มีครับ
ดีบ่มีเอามันหมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณหลายๆครับเอาลูกหลานที่นำเรียนราคากล้วยพี่น้องเบิ่งต่อไปกันครับ
โอ้
สวัสดีครับ อันนี้คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
43ครับ
เปิด43แม่เหมือนถึงผู้เหมือน
ผู้วัดครับ
ผู้เหมือนเอาพี่น้องเงินครับเปิดไป43,000ครับ เปิดไป43,000เปิดไป43,000ครับ เปิดไป43,000กล้วยผูเบิด นะครับคู่นี้นะครับเปิดไป43,000ต่อรองไหนเนาะเอาเนาะ เอาพี่น้องสนใจไปจะไปเลี้ยงครับกล้วยผูทั้งสองตัวเอาฝากเบอร์โทรแนว
093
093
4131
4131
928
928จากไซครับผม
เกษตรวิสัยครับ
เอามันมานะครับเด้อเอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
ชมบรรยากาศไปแล้วครับ เรื่อยๆ เดี๋ยวจะนำเรียนราคาให้พี่น้องได้รับทราบครับ เอาคุณลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้เปิด52,000ครับ
เปิด52,000คุ้ยแม่ทั้งสองคือคุ้ยทั้งน้ำ
ผู้ทั้งสองครับ
ผู้ทั้งสองเอาพี่น้องมึงเปิดไป52,000ครับ เปิดไป52,000ตัวนี้ออกสี ขาวคุยทุย <laughs> เปิดไป52,000ครับคู่นี้ แยกว่าครับนี่
แยกครับแยก
คันแยกตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ 4,500 2
สองบ่
24,500
สองตัวนี้เด้
ตัวนี้30,000ครับ
ตัวนี้30,000เอาแยกก็แยกครับ ว่าหันว่าเท่าไดกันคู่หนึงเท่าไดก่อ
คู่หนึ่ง52,000ครับ
คู่หนึ่ง52,000เอาพี่น้องเบิ้งครับให้พี่น้องเบิ้งค่าต้องการ
ต่อได้
ต่อได้เนาะเนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
700 700ขอ700 062
062
989
989
7075
7075จากไสครับ
จากศิลาลาดครับ
จากศิลาลาดศรีสะเกษเนาะครับเนาะมันหมานนะครับเด้อ ชมบรรยากาศครับ สวัสดีครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่แล้วครับอันนี้
เปิด12,000
เออ12,000เปิด12,000ต่ำหมื่นได้บ่ คือบ่ลุง ต่ำหมื่นได้บ่
บ่แล้ว
มองสุดๆได้เท่าไหร่ตัวเนี้ยมองต่ำสุดอยากได้อีหลี
ตามสุด หลายก็10,000แล้วเนาะ
หลายก็100ก็200 นั่นเลยเปิด12,000ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่พอลุงนี่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด22
22เอา เปิดไป22ครับ22กับ12,000ตัวนี้ต่ำหมื่นบ่ได้เลยติพอลุงเนี่ย
บ่แล้ว
มองได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
มองได้เท่าไหร่อีหลี
ซ้ำวานดิ
ว้ายลดให้ได้ไหม ลดให้แน่
รถจะได้
นะ
รถมันพิษกระบูนก็มัน
โอ้ยมันบ่ผิดกับบุญดอก เออ
ครับ
คัน10 1เอาเดี๋ยวนี้ดิพ่อลุง
ฮะ
คัน10,000เอาเดี๋ยวนี้ ได้บ่
ได้แต่ว่าวงนี้แหละแต่ออกไปบ่ขายบ่ได้
ฮะ
ออกไปขายบ่ได้
ออกไปขายบ่ได้แค่ไหน
ฮะ
ให้10,000เอา
ว่าจะว่าที่แล้ว
พอลุงมาจากไสครับ มาจากสุรินทร์ มีเบอร์โทรบ่ เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปเศร้าผมเดี๋ยวกลับมาหาอีกเด้อ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆพ่อลุงจงไปถามผมเด้อดิเด้อ เดี๋ยวผมจะกลับมา เอาชมครับ กล้วย ทางปีกะไหล เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไปเท่านี้ก่อนครับขอให้พี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งหักแพงกันได้ต้นเจ็บเพียใดก้มไข่ใยมีขอเก้าขวาสบายดี